ช่วง FD Talk สายมูสัปดาห์นี้ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับชมจากนี้ไปใครที่เชื่อก็อย่างมงายแต่ใครที่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เพราะนี่คือการแสดงมายากลไม่ใช่ไสยศาสตร์หรือมนต์ดำแต่ประการใดนะครับไปพบกับเขาคนนี้นักมายากลชื่อดังเจ้าของแนวคิดวัคซีนความเชื่อคุณเบิ้มลูกโป่งครับ วันนี้นะครับมาพบกับเจ้าของแนวคิดวัคซีนความเชื่อคุณเบิ้มลูกโป่งครับสวัสดีครับเบิ้มครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ผมมาเรียกคุณเบิ้มนี่ไม่ถึง5 นาทีเนี่ยแป๊บเดียวเองมันมีเทคนิค
ใช่ครับ ใช่ครับ มันมีเทคนิคมันมีเคล็ดลับมันมีกฎกติกาและมารยาทของมายากลอยู่
อ๋อนี่ก่อนอื่นอยากให้คุณเบิ้มปูพื้นก่อนว่า
ครับ
วัคซีนความเชื่อนี่มันหมายความว่ายังไงครับ
คือวัคซีนความเชื่อเนี่ยมันคือเรื่องราวที่ก็เหมือนวัคซีนแหละครับเราสิ่งที่เหมือนเชื้อโรคมาทำเป็นยาเราก็เลยว่าทุกวันนี้มันมีความเชื่อเนี่ยมันมีพวกมิจฉาชีพเข้ามาอยู่แล้วก็เอามายากลมาทำถึงเรื่องราว ปาฏิหาริย์เอามายากลมาทำให้ตัวเองเป็นผู้วิเศษผมไม่อยากว่าใครไม่อยากตัดสินใครว่าคนนั้นโกหกคนนั้นเอามายากลไปเล่นแต่เราเสนอในมุมที่ว่าเรื่องมหัศจรรย์เนี่ยบางครั้งเนี่ยมายากลก็ทำได้แล้วให้พิสูจน์ดูว่าเขาเอามายากลไปทำในสิ่งนั้นหรือเปล่า
อ๋องั้นวัคซีนความเชื่อนี่คือภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันสร้างภูมิ
ความเชื่อที่อาจจะงมงาย
ใช่ความเชื่อ
คือไม่มีเหตุผล
ผมมองอย่างนี้ครับพี่กฤษณะครับความเชื่ออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมันคือกำลังใจพี่ มันคือกำลังใจเราทำให้คนเรามีกำลังใจและความเชื่ออะไรที่ไม่ทำร้ายคนเชื่อและไม่ทำร้ายคนที่อยู่รอบข้างความเชื่อนั้นน่ะ ความเชื่อนั้นไม่ผิดนะพี่
โอ
ความเชื่อนั้นเป็นความเชื่อที่สามารถทำให้คนอื่นเนี่ยมีกำลังใจได้
้
ถ้าท่านดูคลิปนี้ไม่จบ ท่านอาจจะคิดว่านี่คือ ปาฏิหาริย์นี่คือผู้วิเศษแต่จริงๆแล้วนี่คือมายากลครับพี่อ๋อยเชื่อไหมครับความเชื่อหรือปาฏิหาริย์ ที่ของจริงมีไหม
ของจริงมี
มีครับ
อ๋อ
มีครับพี่
คุณเบิ้มเคยเจอไหมอ่ะถาม
เคยเจอครับพี่แล้วเห็นกับตาดิหลายรูปพี่รู้จักหลวงพ่อยิกไหม
ส่วนตัวเลย หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
วัดหนองจอกกุยบุรีใช่ฮะ
เคยมีคนไปถ่ายทีวีสัมภาษณ์
สายทีวีสัมภาษณ์
แล้วท่านก็เมตตาทำให้ดูเลย
ทำให้ดูท่านเสกปลัดขิกเนี่ยฮะเพราะที่ผมเห็นนะพี่อ๋อยในถุงอ่ะ
ครับ
ท่านไม่ได้ใส่มือนะในถุงเนี่ย แตกเป็นลูกป๊อปคอร์นเลย <laughs> ปลัดขิกวิ่งเป็นลูกป๊อปคอร์นเลยฮะ
อาจารย์เบิ้มลูกโป่งนะครับ จะทำพิธีของดีอัญเชิญจากอากาศเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็จะนี่อยู่ร้านพระเครื่องนี่ฮะคว้ากลางอากาศอย่างนี้นะฮะลักษณะอย่างนี้คือหน้ามือนะฮะ และนี่คือหลังมือนะฮะ หลังมือนะฮะทีนี้เราคว้ามาครับ นี่ฮะมาในกอง
โอ้ย มาตอนไหนเนี่ย
มาอันนี้นะครับพระองค์นี้ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเราใช้พระองค์นี้ให้ท่านแสดงปาฏิหาริย์ให้ดูอีกพี่อ๋อย เราอธิษฐานครับพี่ก่อยกมือขึ้นครับ หลวงพ่อครับหลวงพ่อมีพลังพุทธคุณไหมครับ หลวงพ่อครับมีพลังเมตตาไหมครับ โอ้โห
โอ้
เราต้องถามให้ถูกจุดพี่หลวงพ่อครับมีคงกระพันชาตรีไหมครับ
โห
โอ้
อันนี้คงกระพันชาตรีโอ้โห
คงกระพันชาตรีครับหลวงพ่อครับแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยทำให้คนเกิดปัญญาไม่โดนหลอกดีไหมครับ
โอ
โอ้โห ห้ลวงพ่อชอบมากเลยครับผม
ชอบมาก
ชอบมากเลยครับผม
โอ้นี่คือส่วนหนึ่งของวัคซีนความเชื่อ
วัคซีนความเชื่อครับผม
สรุปว่าเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆเนี่ยมีอยู่จริง
มีจริงครับ
เมื่ออิทธิปาฏิหาริย์มีจริงทำได้
ครับ
มายากลก็ทำได้
ก็ทำได้แล้วก็มายากลก็เป็นสิ่งพิสูจน์ให้แล้วว่า ของจริงมันมีนะมันก็จะเกิด
นี่กำลังจะถามพอดีว่าอ่ะเมื่อคนเข้าใจว่ามายากลทำได้
ทำได้
แน่นอน
ครับ
ถ้าคนสนใจอยากจะเรียนหรืออยากจะทำบ้าง
ผมเปิดข้อสอนครับพี่
อ๋อนี่เปิดสอนไม่ได้เปิดราวเลยเหรอครับ
ไม่ได้สอนแบบมาถึงคุณจะทำพระลอยได้พระกระโดดได้ไม่นะฮะคุณต้องมาเรียนพื้นฐานก่อนคุณต้องมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนักมายากลก่อนเพราะมายากลมีกฎกติกามายากลไม่ได้หวงวิชาครับพี่มายากลกลัวเอาสิ่งที่ทำได้ในเรื่องราวมายากลเนี่ยไปทำเรื่องปาฏิหาริย์อย่างเช่นหลายๆเคสที่ออกมาใช่ไหมฮะ
อ๋อ ดังนั้นดูเอาไว้เพื่อเป็นสติเตือนใจ
เป็นวัคซี
วัคซีนความเชื่อ
นความเชื่อนี่แหละครับที่ผมตั้งวัคซีนความเชื่อมา
อ๋อ